หวานแบบไม่ต้องประกาศ นนกุล แอฟ รักสบายสบาย เรียบง่าย แต่น่ารัก เป็นคู่รักที่แฟนๆลุ้นและเชียร์พร้อมทั้งชื่นชอบมากๆอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิงไทยค่ะ สำหรับคู่รักอายุห่าง แอฟทักษอร และหนุ่มนนกุลชานนท์ ที่ล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่า ภาพความหวานบนโซเชียลมีเดียนั้นว่อนมากๆ เมื่อทั้งคู่ค่ะไปร่วมนิทรรศการภาพถ่ายที่ศูนย์การค้า The Emporium และได้มีภาพหลุดออกมาจากคนใกล้ชิดและแฟนคลับในบริเวณนั้น แสดงให้เห็นถึงความหวานแบบเรียบง่ายแต่กินใจ โดยที่นนกุลค่ะคอยอยู่เคียงข้างแอฟแบบไม่ห่าง และงานนี้ค่ะยังมีน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟนั้น ไปชมนิทรรศการนี้อีกด้วย ซึ่งคู่นี้ค่ะถึงแม้ว่าในโลกออนไลน์จะไม่ค่อยหวานกันสักเท่าไหร่ และหนุ่มนนกุลดูนิ่งๆ แต่ในชีวิตจริงค่ะต้องบอกเลยว่าคู่นี้หวานกันมากๆเลยทีเดียว